อาจารย์ก้อนมั่นใจขนาดไหนครับจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเห็นเส้นครับ
100%
ร้อยเห็นเส้นครับ ครับ
100% มั่นใจคักเลย
ใจแน่ครับ
ฟันเลยติตัวนี้
มาแข้งเลยครับ
มักแห้งที่สุดเลย
ครับ
ยิ้มสะกิดใจสาวอาจารย์ก้อน ฮะ
978ครับ
เรียกยังเดี๋ยวเรียกมาใส่
978ครับ
เอาอาจารย์ก่อนมาพอดีอาจารย์ก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เอามาจะไหนไปจะไหนนี่
ตั้งเจ้า พอดี
โอ้
978ครับ
โอ้มาอาจารย์มาเป็นจะไหนมาเอารถจอดจะเข้ากัน อาจารย์ก่อนไปจะไหนมาจะไหนนี่คือเดี๋ยวมาพอกันโอ้ มาบอกมาความฝันนี่ทีนี่
ต้องฟังเนี่ย
โอ้ไป เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเด้ออาจารย์ก่อนเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับผม อาจารย์ก่อนสวัสดี FC ก่อนสวัสดี FC ก่อน สวัสดีครับนะครับไปอาจารย์ก่อนเพิ่นก็สิพาเข้าไป เดี๋ยวตัวใดเนาะพี่น้อง โอ้แอดมินกำลังสิไทยอันนี้มึงนี่พอดีไหมอาจารย์85นี่ไหม
เป็นไง
งามบ่นี่
งามอยู่ครับ
งามอยู่ติ
ครับ
ตัวไหน ฮะ978ตัวที่ให้เมื่อวานนั้นยังคือเก่าไปฝันมาแล้วแม่นบ่
ฝันมาแล้วไม่เคย
ฝันมาแล้วมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
งวดนี้มั่นใจแห้งเก้าตัวใดก็
978
978หลังจากที่ให้คลิปไปมาบอกเมื่อวานนี้ ตัวใดนอนเดี๋ยวไปเอาใหม่มันจะเข้าเด้อ หลังจากที่ให้978ไปเมื่อวานนี้ อาจารย์ก่อนไปนอนเสียงฝันเมื่อคืนสิว่าจะไปเสียงฝันเนี่ยอาจารย์ก่อนนี่ยังมั่นใจตัวเก่าบ่ครับ
ตัวเก่าอยู่
ยังมั่นใจตัวเก่าอยู่
เลข3ตัว เนี่ยเลข3ตัวตัวนี้978
978กับ3ตัวนี่978เอาต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวนี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อครับผมนะครับ นะครับพี่น้องนะครับอาจารย์ก่อนว่า978นะครับ
3ตัว
3ตัว2ตัวนี่9878เป็นมาจังไดครับอาจารย์ก่อนครับสำหรับ978นี่ครับ
ตั้งเจ้า อยู่นี่นั่นตั้งเจ้าเด็ก ตัวนี้
ฝันเห็นผู้ใดก่อนอาจารย์
ตั้งเจ้างาน ขึ้นเต่ามาหา
ครับ
งา3ตัวอย่าได้3ตัว978
978ฝันว่าคนเฒ่ามาหา คนเฒ่าผู้ใดพ่อนั่นติ พ่อที่เพิ่นเสียไปแล้วน่ะ
เสียตอนมาแล้วเนี่ย
โอ้ เพิ่นมายามเพิ่นมาหาเพิ่นเลยบอกเลข978
ครับ
โอ้ พี่น้องเด้อก็เป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับอาจารย์ก่อนนะครับเพิ่นฝันว่า พ่อนะครับผู้ที่เพิ่นเสียไปแล้วพ่อของอาจารย์ก่อนนี่แหละครับก่อนเนี่ยครับเพิ่นได้มาบอก นะครับบอก3ตัวเลยบอกครับอาจารย์
ตัว มาเพ่งนี่
ฝันจังไดคือได้ฝันว่าเห็นพ่อมาหาพ่อเพิ่นมาบอกมาถามหยังบ่
พอดี
เพิ่นมาถามข่าวบ่คือจังได
ถามข่าวน้ำมาลูกมาเดี๋ยวได้
โอ้อยู่จังไดกินจังได มีคนให้เงินใส่บ่มีจังใดแบบใดได้กินข้าวกินน้ำบ่เพิ่นมาถามแบบนั้นติ
บอกมาถามมา อยากได้เอาเลขสามตัวมันผิดนะ
โอ้
อยากได้สามตัวลูกอยากได้เลขสามตัว มันเจี๊ยลูกมาพอเชียงไหนนี่
โอ้
เออ
ว่าลูกจะได้เลข3ตัวพอเลยเขียนให้เลยเขียนตัวใดครับอาจารย์ก่อนเขียนตัวนี้เลยบ่ครับ
ครับ ครับตัวนี่นี่ครับตัวนี้
ตัวใดครับ
978นี่
978
ครับ
อาจารย์คำก่อนเด้อพี่น้องเฮานะครับผมนะครับอาจารย์คำก่อนเพิ่นก็เป็นคนพิเศษนะครับผมนะครับเป็นคนพิเศษนะครับในจานหนึ่งนี่เพิ่นก็มักในตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ978นี่ก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ สำหรับช่วงนี้อาจารย์ก่อนเดินทางไปไสเนี่ยครับช่วงนี้
ไม่ไปใส่นะครับน้องจริงอยู่บ้านอย่างเดียว
เอาบ่ได้เลี้ยงงัวติแต่ก็นี่มีงัวเลี้ยงอยู่
อันนี้งัวขายไม่แล้ว
ขายหมดแล้ว อาจารย์ก่อนเฮานะครับเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคนที่มีเส้นเด้อนะครับผมนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ยังคงเป็นแนวทางเขาเด้อพี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเพราะว่า อาจารย์ก่อนเพิ่นก็เคยให้คนในบ้านบอกคนในบ้านจริงแหละครับบอกถือนะครับผมนะครับมินก็เลยมาตามให้ นะครับพอดีมาก็เลยเพิ่นก็ได้ให้ตัวนี้ครับ978 9878นี่ก็คือแยกมาจาก9778นะครับผมเลยพี่น้องเห็นตังนำไปหยิบจับแบบใดก็สามารถนำไปได้นะครับ พิเศษของอาจารย์ก่อนนี่มักตัวใดครับอาจารย์ครับ มีตัวพิเศษบ่อาจารย์
ตัว
ตัวที่มักที่สุดออกจากปากเลยครับจาก789นี่2ตัวสินะครับ
978
ครับ
78
ถึงแล้วแม่นบ่นี่
ถึงแล้ว
โอ้ครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC นะครับผมทามิโซกันกับอาจารย์คำกรก็ นี่นะครับเด้อนะครับเดี๋ยวไอ้มินสีอันนี้ให้ เบอร์โทรไว้นะครับเพื่อจะได้ติดต่ออาจารย์คำกรค่ะอยากได้เป็นอย่างเนาะเด็กพิเศษเนาะบางที เขาก็ได้อาศัยเส้นเพิ่นนะครับผมพี่น้องได้อาศัยเส้นเพิ่นนะครับผมนะครับ อาจารย์ก่อนนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นบอกนะครับบอกคนถือมานะครับ
ถึงมา
ถือมาหลายคนแหละแม่นบ่แต่บอกมานี่
มาหลายเที่ยแล้ว
ครับ ถือมาหลายเที่ยถือมาตลอดนะครับบางเที่ยก็ผิดเนาะอาจารย์เนาะ
เป็ดนึง
แต่ส่วนถือนี่หลาย
ถือหลาย
ถือหลายกว่าผิด นะครับก็สิให้ประมาณนี้แหละครับก็ให้เลขตัวเดียวนะครับกับ อาจารย์ก่อนเพิ่นก็เป็นคนพิเศษเด้อพี่น้องนะครับเป็นคนพิเศษนะครับผมนะครับ อ่ะอาจารย์ก่อนยิ้มสวยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ยยิ้มบาดใจสาวเถอะอาจารย์โอ้ยอยากจูบปากเถอะเนาะเฮ้ยอาจารย์ก่อนนี่ ตาจูบปากเถอะวะจูบจังหน่อยนะ อ่ะฝากหยังถึงพี่น้องเนี่ยอาจารย์ ก็ให้โชคให้หมานเนาะ
ครับ
ให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนอาจารย์ก่อน เอ้าตัวใดแล้วเนาะอย่างพันแล้ว
ตัวสามตัวนี้ เมื่อแค่มันทั้งเจียว
ฝันว่าพ่อมาบอก
มาหา
มายามลูกว่าเอาเลขไปเลยเด้อลูก3ตัว
สามตัว
พ่อเฮานี่แสดงว่าพ่อเพิ่นเห็น มาหามายามแม่นคิดฮอดพ่อหรอวะฝันเห็นพ่อนี่
พ่อมาหาเอง
พอมาหาเองในความฝันนี่
ความฝัน หาแบบใช่น้อง
หาเสี่ยชัย
เออเสียใช่น้อง
เสี่ยชัยอยู่อันนี้พุ่นนะ
อยู่อำนาจ
อำนาจเจริญ
ครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องนะครับอาจจะได้มีค่ารถไปยามพี่ไส้อยู่อำเภอชานุมานเนาะ
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนายชัยชนอมลำบ่แม่นบ่ชื่อหยังนักบุญเนาะ
ไม่ใช่
นายชัยเป็นโอ้อาจารย์ชัยอยู่พุ่นนะครับเด้อพี่น้องนะครับข้าจะได้ข้าอยู่ดีมีแห้งพอได้มีเงินเติมน้ำมันไปยามพี่
ยอมพี่
ยามพี่อย่าไปยามพี่
ยอมพี่
978นี่เด้อพี่น้อง97878นะครับ หรือพี่น้องไปจับแยกเอาอยู่นี่ก็ได้เนาะจับหมุนไปหมุนมาอยู่นี่ก็ได้นะครับ นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ก่อนหลายๆเด้อดูแลสุขภาพด้วยอาจารย์เด้อ
ครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับผมเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม